แค่นี้ได้แค่นี้ เอา เฮ้ย มาเอาให้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนาครอสในแรงค์หนึ่งร้อยดาวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นการเดินเกมกันด้วยนั่นเองนะครับผมว่านาครอสในแรงค์หนึ่งร้อยดาวเนี่ยเล่นไหวไหมเล่นได้ไหมนะฮะก็ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดดาวนั่นเองนะครับผมอืม ตอนนี้น่าจะขึ้นหนึ่งร้อยเจ็ดดาวนั่นเองนะครับผมก็กดตี้สามเหมือนเดิมนะครับโดยโดยโดยนี้ก็โดยนี้โดยนี้โดยอะไรวะ โดยช่วงนี้นะครับผมก็จะ กดกับตี้ค่อนข้างบ่อยนะฮะเรากดตี้สามตี้สองนะครับผมไม่ค่อยได้กดโซโล่แล้วช่วงนี้ นะครับผมเพราะว่าโซโล่มันก็อาจจะยากนิดนึงพอเรามีเพื่อนมาเล่นด้วยมันก็จะง่ายอย่างที่ผมเคยบอกไปนะฮะตอนนี้นะครับผมจะเริ่ม red ก่อนเพราะอะไรเวลาผมเจอเอเลนดอร์เนี่ยดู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  เนี่ย เวลาผมเจอเอเลนดอร์เนี่ย ผมจะชอบแบบโดนมันเวท red ไงเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอเอเลนดอร์จำไว้นะครับเวลาเราเล่นนาคอสหรือว่าเราเล่นป่าตัวไหนก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเจอเอเลนดอร์ให้ฟาร์มให้เริ่ม red ก่อนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเอเลนดอร์มันจะชอบมาเวทนะโดยส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะชอบมาเวทนะครับผมพอเราเริ่ม red เราจะเห็นมันแล้วมันก็จะไม่กล้าเวทนะฮะแล้วก็ ให้เพื่อนดูฟ้าให้แต่ถ้าเพื่อนไม่ดูให้ก็เสียฟ้าเหมือนกันนะฮะคือเราไม่สามารถกันได้ทั้งสองทางนะฮะ <laughs> เออเราไม่สามารถกันได้นะเราก็ต้องเนี่ยพอเรากดกับเพื่อนปุ๊บเพื่อนจะดูให้เนี่ยเห็นไหมผมกดกับลิเลียแล้วก็ฟอร์เรนะลิเลียดูให้ผมนะครับผมนี่ผมก็เลยเริ่มเลสได้อย่างสบายใจมา ไปฮะตึงๆกันไปนะครับผมอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่จะเวทไงเห็นผมเริ่มเลสแล้วจะเวทนี่ไงโดนไป เออแล้วเลสจะเวทแล้ว โดนไปนะฮะ โอเคแล้ว skin นี้ไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้มาก็มาติด skin ขี้รัวแล้วรู้สึกว่ามัน ตีติดขี้ดี <laughs> เออตีติดคลีดีนั่นเองนะผมก็เลย มาเล่นอุ้ยอุ้ยข้างบนโดนสตอมเลน โชช้างัดสอง โอ้ติดโล่อะตามนี่เพื่อน ปึ๊บ อ่ะอ่ะ งัด เรียบร้อยเจอ อ่าแล้วเมดเรามาเติมไงก็บอกเลยว่าโดนนะครับผมโดน นะครับผมก็ฟาร์มเสร็จก็ขึ้นมา gank offlane ได้แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งพอเราเจอเอเลนดอร์เริ่ม อ่า แล้วเราเริ่ม red เนี่ยเราจะจบเลน off เนี่ยอย่างตานี้กดจบเลน off นะอ่า จบเลน off ก็เลยมา gank เอเลนดอร์ทันเพราะว่าเอเลนดอร์มันชอบมาปั๊ม offlane เพราะฉะนั้นก็นี่แหละ นะครับผม ก็เลยชนะ fight ไปอย่างนี้เคลียร์บนเลยครับฟอร์เรนเขาไป fight มังกรนะ เออแล้วก็หน้าที่ป่าอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เล่นมาช่วงนี้นะครับผมที่ผมเล่นมานะฮะ อ่าอย่างแรกเลยข้อที่หนึ่งนะครับผมพยายามอย่าบวกบ่อยนะฮะให้เติม fight ให้เติม fight อย่างเดียวนี่ไงขอใส่ใส่ โอ้โหมาแทงลัดคิวเลยเหรอน้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย มาหลอดเอาให้ เอออ่ะ พยายามมาเติมไฟ <laughs> มาเติมไฟนะครับแต่ว่า อ่าไม่ต้องมาไฟบ่อยงงไหม คือสมมติว่า wave ดันใช่ไหม wave wave เรายังไม่ได้ดันอย่างเงี้ยให้เราไปเคลียร์ wave ก่อนนะครับผมถ้าเราแพ้ fight นะครับอย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยนะฮะ wave เราจะดันสูงแล้วเราก็จะรอเพื่อนเกิดได้ทันนะครับแต่ถ้าเราไม่เคลียร์ wave แล้ว เราแพ้ fight เนี่ยเขาจะดันเราจบเกมเลยนะครับอืม ข้อดีของป่าก็คือว่าเราสามารถแบบไปได้ทุกเลนเพราะฉะนั้นเราต้อง ไปเคลียร์ทุกเลนนะครับผมอ่าถ้าถ้าไปได้ก็ก็ยิ่งดีนะครับผมไม่ต้องไป fight บ่อยไม่ต้องพยายามแบบเฮ้ยอยากมีส่วนร่วมใน fight ว่ะไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องครับผมคือถ้าเราไปเคลียร์ wave อ่ะเราก็รวยแล้วนะฮะ อืมพอเรารวยแล้วก็มี Impact ต่อเกมเรามา jam fight เดียวอ่ะชนะแค่เรามา jam fight เดียวหรือว่าเราล้วงได้ตัวเดียวใน fight หนึ่งเราก็แบบ อ่าได้คืนแล้วนะครับผมอืมประมาณนี้เนาะ โอเค ไล่กันต่อเลยครับผม นี่เดี๋ยวผมขึ้นบนผมขึ้นบนรัวๆนะ
Mello Topup บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป ฟอเรนไปแล้วก็ไปตามไป <laughs> ข้างบนไม่มี wave นะ โอ้ยแวนแวนแวนดันยาวอย่างนี้ชิว เอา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  มา ปึ๊บรอดัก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  เฮ้ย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  เฮ้ยไปไหนดีกว่า โอ้โหอย่างนี้เชื่อไม่ได้แล้วมั้ง เวทบูเลยแล้วกัน เวทบูเลยอ๋ออ๋อตายนะ <laughs> คาเฟ่ คาเฟ่โอ้ยลิเลียเอาไปห้าตัวเหรอ เฮ้ยฟิกโป๊ก มาหลอดหนามากอ่ะ คนเล่นมาหลอดในแรงร้อยดาวนี่ ผมเจอคนเล่นมาหลอดในแรงร้อยดาวนี่แบบว่าเขาเล่นกันถึกมากเลยนะ เออเขาแบบเขาไม่ตายไวอ่ะ ผมเจอหลายคนแล้วน้อยมากที่จะเจอคนเล่นแล้วแบบบาง ก็ไม่รู้ว่ารีซีซั่นนี้นะครับผมจะทันกอเลียสไหมนะฮะก็เดี๋ยวผมก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะ มาดูกันว่าซีซั่นนี้ผมจะจบที่กี่ดาวนะครับแต่ผมไม่ได้ stream ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ <laughs> พอดีว่าช่วงนี้แบบทำหลายอย่างนะก็เลยไม่ได้ stream นะอ่าประมาณนี้ หรือถ้าผู้ชมอยากให้ผม stream ก็คอมเมนต์กันไว้ได้ถ้าคอมเมนต์เยอะ อ่าก็อาจจะมีมา stream ให้ดูนะครับว่า rank ร้อยดาวเล่นยากไหมนะฮะเฮ้ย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 ด้านบนด้านบน ต้องหาแก้ให้เพื่อนหน่อยเว้ย หาแก้ให้หน่อยหาแก้ให้หน่อย โอเคคาเฟ่เสียฟิกถ้ามาหลอดยังไม่กลับก็ปล่อยตายนะ <laughs> อุ้ย สวยครับ ตังเราสามพันเจ็ดละ คือดูง่ายๆนะครับผมถ้าเล่นป่าแล้วตังเราแบบ พอๆกับป่าฝั่งตรงข้ามก็คือว่าประสบความสำเร็จในการเล่นป่านะ <laughs> เออแต่วันนี้เป็นเกมนำด้วย เฮ้ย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 โดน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  เฉียวเบี้ยวเว้ย น่าได้อมมีอาร์มละ ต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบคีนะครับผม เจอเอเลนดอร์นะ เบอร์เรไวนะ ถุงมือมาก่อนเลยอัตราคีแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค มา ได้ดาบคีเมื่อไหร่บอกเลยว่าลั่นๆนะ <laughs> มีให้เห็นนะครับผมนาคอนในแรงร้อยดาวนะฮะ แต่ช่วงนี้นะครับผมจะเล่นเอเลนดอร์เยอะนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิป อ่าบอกว่าใช้ตัวไหนในการไต่ขึ้นร้อยดาวบ้างสำหรับตำแหน่ง jungle เนาะ ซึ่งผมเนี่ยเล่นฉลามไม่ค่อยเก่งนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นฉลามกับซินเนเทียนะ เออผมจะเล่นเอเลนดอร์กับนาคอสเอ้ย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  โอ้ยแล้วเพื่อนเอาหมด เรารอเลย โอเค ได้แค่นี้ได้แค่นี้ เอา โดนนะนี่ไงนี่ไงพลังคีพลังคีเมื่อกี้คีคีสองดอกเลยเอาแวน <laughs> เอ้ย เมื่อกี้คีสองดอกเลยนะ เกือบตุยนะเมื่อกี้เอเลนดอร์โลเด้ง ดีนะแบบ เตเทมผมมันโหด เฮ้ยไปแล้วว่ะ โอ้ยมันไม่มี ulti ด้วยโดนฟอเรนลำยาว โดนฟอเรนลำยาว ห้าพันเจ็ดโอ้ตังเรามากกว่าป่าเขา พันหนึ่งแล้วเนี่ย เชียวเชียว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอา dark ต่อเลยเว้ย เบาเด้อเบา เฮ้ย เพื่อน อ่ะ อ่ะ เรามีผนิตอ่ะ นี่ไง มีผนิตเว้ย <laughs> ป่ามันอยู่นู่น มันไม่มีใครรัด นอกจากแบบ skill มันแรงกว่าผนิตเราอะ เฮ้ย ชิบหายละ ตัวแก้ทางอารัม ชิบหายแล้วแพ้ fight อย่างนี้เราต้องหาแก้นะ หรือไม่ก็ปล่อย ปล่อยเอ้ยปล่อยเลนกลางนะ เขาจะได้ไม่ดันจบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตายว่ะ ไอ้เหี้ยเลือดมันเหลือนิดเดียวผมเลยต้องเข้าไปไง โอเค ไม่เป็นไรผมปล่อยกลางละเขาดันไม่ได้ ประมาณนี้นะครับผมนี่ พอเราทำ wave ไว้สูงเนี่ย พอเราตายปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเขาดันเราไม่ได้นะ <laughs> ถึงเราจะแพ้ fight เนี่ย เราแพ้ fight เนี่ย โอเคโอ้ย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 ปาดแรงอยู่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ปล่อยเพื่อนเล่นไปเลย โอ้โห แล้วอารัมแม่งจับแต่ฟอร์เรนติโน โอ้โห แต่ถ้าฟอร์เรนไม่ตายก็ลำยาวนะ เฮ้ย เราต้องเติมเราต้องเติม ปั๊บ ปึ๊บ โอ้โห เกือบ รอด ให้เพื่อนเก็บงานเว้ย เราจ่าย damage ได้แค่นี้ เอาอือหืออือหือยังยิงอยู่ยิงอยู่โอเคผมไปแล้วผมเลือดเจ็บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่า เฮ้ย ได้หนึ่ง โอ้โห นิดเดียว ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าแบบอารัมมันจับฟอร์เรน เราต้องเข้านะ ไม่งั้นมันจะฟอร์เรนเราจะตายฟรีนะ โอเค เรา Broken Spear น่าจะได้ลั่น <laughs> แดงเลยเว้ย เข้าไปปาดเอนดอร์ชุดเดียวตาย แล้วก็ชนะ fight ละ ถ้าได้ดับแดงอะนะ ดูดิคีทีสองพันสองอะผมใส่ Rampage มานะครับผม ก็เลยแรงนะ เฮ้ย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  โอ้โห ต้องรออารัมมันจับก่อนนะ เราค่อยเข้า พอมันจับปุ๊บเราเข้า carry เลย อ้าวจับแล้วจับแล้วจับแล้วรอรอรอ ไอ้ชิบหายป่าดโดนอารัมไม่เป็นไรไม่เป็นไร แลกไปแลกไป โอ้ยได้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  แวนฟิกเข้าไป <laughs> โอ้โห คีสามดอกติดเป็นไงพลัง อือหืออือหือ dark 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 ถ้าเราคุม map ได้พยายามเอา dark บ่อยๆนะ เราจะคุม map ได้ต่อเนื่อง ถ้าเราเสีย dark เราจะโดนคุม map นะ แต่ถ้าเพื่อนไปอยู่งั้นตายนะ ตายนะ กลับมาเร็ว โอ้ย มันเจาะไม่ได้ กลับมา อุ้ยแรกมาหนึ่ง ที่หาละ อย่างนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ ไม่ค่อยใช่ ไม่ค่อยใช่นะ แต่เราได้ dark นะ ถ้าเขามาจะมาจบเราหรือว่าจะมาอันนี้เราปล่อย dark เคลียร์เลนได้ เนี่ยข้อดีของการทำ wave สูงๆนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพลาดได้นะ ถ้าเกิดว่าเราทำ wave สูงเพื่อนพลาดได้นะ แต่อย่าพลาดบ่อยเพื่อน แค่นี้เลย ไปทำล่างต่อนะ ไปแล้วฟลอเรนติโน แลกได้หนึ่ง แลกได้หนึ่งก็พอ โอ้โห แลกไม่ได้ด้วย แลกไม่ได้ว่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Dark เอมัน dark จะหมดนะ ก็เลยปล่อย เราจะมังกรต่อ ไปไปไป ชิวๆนะครับผมร้อยดาว มันตอนนี้ rank กอมันร้อยแปดสิบตอนนี้ผมร้อยเจ็ดดาว ผมขาดอีกประมาณแปดสิบดาว <laughs> ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ไม่น่านะ เฮ้ย ผมไม่ถึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยแวนเอาให้ เฮ้ย โอเค ไอ้เหี้ยผมตีไม่ออก ดีนะแม่งปาดขี้เอ็นดอร์แตกเลย <laughs> เอ็นดอร์แตกเลยเมื่อกี้ แต่ตีไม่ออก โอเค ได้ดับแดงละ ชิว อีกแปดสิบดาว ท่านผู้ชมว่าทันไหม <laughs> เผลอๆต้องสองร้อยดาวนะ ถึงจะติดกอนะ ยากอ่ะ วันนี้เอาร้อยดาว เอ้ยซีนี้ร้อยดาวไปก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ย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  แต่ถ้าผมขึ้นไว้ก็อาจจะได้นะ ว่าอย่างนี้ผมใส่เลย โอ้ไม่ต้องละ ตีบ้านละ ไม่สนใจละ หิวดาวเว้ย เอ้ย เวลาผมเล่นแรงสูงผมจะไม่หิวคิวเท่าไหร่นะ <laughs> หิวดาวมากกว่า แต่ถ้าคิวเยอะๆเราจะได้สองดาวไง ถูกปะ อ่า นี่ไงลิเลียเอาไปสองดาวนะฮะ แบบกดด้วยกันแต่ดาวแต่ดาวแต่ดาวมากกว่าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ผมได้ทีละหนึ่งนะครับ ได้ทีละสอง เนี่ยกดสิบตาเขาได้ไปแล้วสิบดาว กดสิบตาเขาได้ไปยี่สิบดาวอะไรเงี้ย โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอมันกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ